สวัสดีครับวันนี้อยู่ใน Focus Focus วันนี้ Focus ก็จะมาเล่นเกม มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง และเพื่อนๆของเขาใช้สี ฉีดสเปรย์ฉีดไปบนรถไฟและมีตำรวจแล้วก็เจ้าหมาขี้โมโหมาไล่ว่าแล้วไปเล่นเกมนี้กันเลยในโหมดต้อนรับฮาโลวีน ไปกันเลย ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดี นี่ ปิดเสียง เพราะว่ามันจะดังเวลาในคลิป อ่า อ่า โอ้โห นี่มันอยู่ในรถไฟเมืองแม่มดเปล่า รถไฟเมืองแม่มดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เลย แล้วมันก็จะแนะนำ เดี๋ยวพอชนมันก็จะชุบชีวิตให้ด่านแรก เห็นไหม จะชนอีกทีนึง สักสามทีก็ได้ นี่ จงใจมันชนนะเนี่ย สนุกสนุก ถ้ามันเป็นแบบนี้เรื่อยๆจนนานต่อไป นี่ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ได้ถึง หนึ่งพัน ขึ้น ต้องได้เงินหนึ่งพันขึ้นไป โอ้ย ชน นี่ฟอสได้รับคำท้ามาจากช่อง รักจังแอนด์สมายเวิลด์ โอ้ย ชน อืม เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ อืม ไป เขาเล่นสิบด่าน สิบรอบไงจากช่องจากสมัยเวิลด์ ให้เล่นสิบด่าน ให้เล่นแค่สิบด่าน ด่านที่หนึ่ง ด่านใดด่านหนึ่งด่านหนึ่งถึงด่านสิบด่านใดด่านหนึ่งก็ต้องได้หนึ่งพันขึ้น ก็คือแปลว่า ไม่น้อยกว่าหนึ่งพันนั่นเอง ถ้าได้หนึ่งพันเป๊ะก็ได้ถ้าได้หนึ่งพันขึ้นก็ดี ถ้าได้ไม่ถึงพันก็ตก สองร้อยยังไม่ถึงเลย นี่ โอ้ยชน จะชุบชีวิตนะ ด่านที่สองเลยนะคุณผู้ชม นี่มันด่านที่สองแล้วไปด่านที่สามกันปิดประตูด้วย ต่อไปด่านที่สี่ อืมจะตั้งใจ จาก เออคุณตำรวจครับอย่าแบบจะจับผมเลยนะครับ ผมแค่ไม่รู้ผมแค่ไร้เดียงสาเท่านั้น คุณตำรวจจะจับผมเลยนะผมไร้เดียงสา ไร้เดียงสาบ้าบอแกสิเฮ้าเฮ้า โอ้ คุณหมา ไม่ต้องเอาก็ได้คุณพูดภาษาไทยไม่ได้พูด ภาษาคนไม่ได้คุณ คุณไม่ต้องหอกปากแหกปากมาเจอเลย เอ้ย นี่ด่านที่ ที่สี่แหละต่อไปด่านที่ห้า เออคุณตำรวจครับ อย่าฉีดผมไว้นะครับ อย่าจับผมเข้าคุกเลยผมไร้เดียงสา บ้านก็ไม่มี บ้านมีนั่นแหละ แล้วก็ดูนะครับ เฮ้ยแกอย่ามาปลอมเสียงข้ารู้แหละ แกคือเด็กเซฟ โฮโฮโฮ นี่ที่สุดที่สุดแกก็ไอ้ตำรวจที่สุดแกก็ เปิดเผยความลับข้าแล้วสิตัวตนที่แท้ก็คือ จะแนะนำตัว ดอกกุหลาบอันแสนงดงาม เบ่งบานตอนเช้าวันจันทร์ จะไม่มีที่ไหนเลยนอกจากเด็กเสพคาราเต้ นี่ จะมาปลดชีวิตทุกคน จาก โชคกำลังมาถึงจะซัดโชคออกไปจะจะซัดไอ้ดุนเข้ามาจะซัดความโชคร้ายเข้ามาเขาคือเด็กแสบนั่นเอง เออนี่ทำตัวยาวจังเลยนะแกเด็กแสบ ไอเด็กแสบ ชุบชีวิตแล้วกัน อืม เออเหอะเกมไม่ตายจริงเลยนะ เด็กเซฟ เชื่อแล้วเชื่อแล้ว ฉันไม่ตายง่ายหรอกกุญแจก็มีกุญแจแห่งความโชคดี เฮ้อคอยที นี่ นี่ ซึ่งว่าเด็กแสบนี่มันเปิดตัวเหมือนแก๊งร็อกเก็ตเลย แก๊งร็อกเก็ตในโปเกมอนน่ะ โอ้โห ได้หนึ่งพันพอดี เย้ ทำไมทำไมดีใจ เพราะถ้าเกิดเปิดของขวัญได้หนึ่งพัน ก็โชคดีสิ เพราะว่าได้เงินมาหนึ่งพันแล้ว แถมเกินจำนวนอีก เย้ ดังนั้นเฟิร์สก็ไม่ต้อง เล่นอีกต่อไป อ่า ในที่สุดก็สำเร็จจนได้สำเร็จสำเร็จ เย้ ต่อไปเฟิร์สขอท้าช่อง เฮ้ยยังมีของขวัญอีกอ๋อสเก็ตบอร์ด ต่อไปเฟิร์สขอท้าช่อง ชิคกี้พายกับมีทูบช่องมีทูบ นั่นเอง ครับ คือให้เล่นเกมนี้ โหลดมาหรือมีแล้วก็เล่นแล้วก็เล่นให้ทั้งหมดสิบด่านสิบด่านนี้จะต้องเล่นด่านในด่านหนึ่งให้ได้ถึงหนึ่งพัน ถ้าไม่ถึงหนึ่งพันก็ตก หนึ่งพันก็ดี เกินพันก็ดียิ่งเลยนะครับ นี่เราเสาร์นี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย